อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เลยเลยเลย ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จัดมาเสริมทัพอีกคันหนึ่งนะครับเข้าใหม่นะครับตัวนี้ ดี ซี เก้าห้า เอ็ม จี นะครับ โดยเสี่ยมิงครับ นี่ยกโชว์แล้วครับ อ้าวเข้าช่วงหน้าเกี่ยวแล้วนะครับรีบๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรถก่อนนะครับค่อยมาฟังราคากันนะครับ โอ้เครื่องนิ่มมากเลยครับ อือหือ นี่ โอ้โซ่ก็ยังดีอยู่นะครับ ช่วงล่างดีเลยแหละครับ
โอ้
เป็นรถอุ้มนะครับคันนี้
เก้าห้าปีห้าหกครับ
ปีห้าหกครับคันนี้ อ่าแท็กยังสวยเลยแท็กยาง โอ้โหคันนี้ถือว่าแจ๋วนะครับ แต่เดี๋ยวมาฟังราคากันครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ รถจอดเอาไว้นะครับยังไม่ได้ล้างนะครับดูตู้นะครับท่านผู้ชม ปีห้าหกนะครับ
มาถึง
มาถึงสดสดร้อนๆนะครับ
อืม เสร็จยางใหม่
โอ้แท็กยางสวยเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย ดู
ครับเดี๋ยวล้างก่อน
ที่ผมบอกเมื่อกี้ครับช่วงล่างสวยนะครับ เดี๋ยวเสี่ยมิ้งจะล้างรอนะครับ ท่านผู้ชม ล้างให้สวยๆก่อนเดี๋ยวดูรอบๆคันก่อน ก่อนที่จะล้างดูรอบๆคันก่อนนะครับ
ไปปุ่นในตึกเหนียว โอ้ โรยโต ด้วยนะ ทำไปวิ่งเด็กกาลสิน
เดี๋ยวขึ้นมาอยู่บนบัลลังก์ก่อนนะครับ
คอเลต ลูกดาวนี่ทำมาใหม่ดิลูกดาว
คอเลตนะครับคอเลต
ดาวทำเมื่อรถใหญ่ต่อแต่ สวย
อ่าลูกดาวทำใหม่
เหมือนสักเลย
มา
โอ้ไม่เหมือนหรอก ไม่เหมือนครับ เป็นออเป็นออยังไปเดิมมันลูกดาวเดียว สวยกว่าเดิมเยอะ
สวยกันเดิมครับลูกยาเอ้ยลูกดาวรถใหญ่นะครับ รถอู่
ล้าง ล้าง
อันนี้อันนี้สบาย
ใบ หกสิบเจ็ดให้ เบอร์เท่าเ
ลูกบ้านยิงกิโลไป
ป็นใบตีอัดทุกอย่างไหม ทุกอย่างจะเปลี่ยนมาบูมเงินเสียงเฟรมนี่ก็เปลี่ยนแตกต่างกัน อืม
เจ้าหนังได้ เจ้าหนังได้อาเซียน
เตกีเมียนเตกีเมียนเมโคมาตี เมียนรถดำที่ใบข้างสิบโล
มันจะเรียกอีกตัวว่า
ร้อยห้าสิบมวย
แต่กี่กินว่า
เตกีที่แจ้งยบองโอนกีนี่เนี่ย
มันเธอ
บองโอนบริหารมันเตาอันนี้นะไปลุกใจ
อืมโอเคอยู่ครับท่านผู้ชม
ดีเลย ที ไม่
เสี่ยมิงคันคันนี้พร้อมใช้เลยไหม
ลองใช้ครับ
พร้อมใช้เลยคันนี้
ที่แต่ไม่ได้ไอ้ไอ้บอลเตี้ยเตี้ยเตี้ยกี่มันเนี่ยเมียนพกอ่ะเมียนตึกเมียนตึกลุก
อืม คันนี้พร้อมใช้เลยนะครับ
นี่ขับข้าเปลี่ยนทำไมพรมเนี่ยอ่ะนู่น
มันไม่เต้นเจ๋ง
เต้นนังอันนี้มือมือมือช่วงนี้เดี๋ยวเปิดแท็กจ้าไปมือมันกล้องได้ว่าเวรี อันนี้
อืม
โอ้ยที่เป็นเส้นเส้นยังไม่หมดเลย
ไม่
อืม
ไม่
ยังไม่
แท็กใหม่อยู่นะครับ
ยังไม่ได้ใช้
อันนี้ขับมามันเปื้อนดินเฉยๆนี่
อืม จะล้างสักหน่อยให้มันเงาเงา
อ่าถือว่าสวยนะครับ
ยังไม่ล้าง
โอ้
สี่ห้าหก
ปีห้าหกอย่างงามนะครับ
ของไม่ค่อยได้ใช้ครับ มีหลายคัน
โอ้
ปากคอเลสคอสปริงแล้วครับตอนนี้ปูปาก
อืม
หมด เอาไปเอาน้ำเย็นมา
อ่าช่วงล่างยังไม่ทะลุเลยนะครับคอ ยังสวยอยู่เลย
เออ
นี่ เลทแล้วนะครับ
มาลึกไม่ได้เอาหมูโจเด็กมึงการันตีมึง
อ่าเดี๋ยวให้ลุงพรยกนิ้วให้ก่อนครับโอ้
เยี่ยม อืม
การันตีว่าเยี่ยม
บอกเคยลึกได้จริงให้មានតែមានតែច្រើនវិវណា
<laughs> อ่
แท็กไหมสองเส้นเนาะแท็กก็สี่หมื่นกว่าบาทแล้วแค่นี้
านี่ แท็กใหม่สองเส้นนี่ปากคอเลดนี่ ไม่หมด
เอาหาวิเมียนตะเป
ถ้าล้างไปก็เงาวับ
สี่ห้าห้า
รอเกือบห้าหมื่นแล้ว
อืม
ปูปากคอเลสแล้วคอสปริงหมด
สวยนะครับคันนี้ แกขับเมื่อกี้นิ่มมากเลยครับ
รถสิบโลไปจอมโลมเวียโรปันตัวรถยะก็เลยจอดนี่เนาะไห้
อืม
โจลหมดเนี่ยเดิน
สนใจติดต่อมาเลยครับผม อ่าคันนี้เอาแจ้งราคา
ข้าวออกรวมแล้ว
แจ้งราคาก่อนนะครับ
ข้าวบ้านไปเกี่ยวหรือมั้ง
อันนี้ปีห้าหก อ่าพร้อมโอนนะครับพร้อมเล่ม
ครับ
อ่าพร้อมเล่มเปิดอยู่ที่สี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับ เป็นอุ้มนะครับคันนี้เก้าห้า
ยางใหม่
สี่แสนเก้าหมื่นบาทต่อรองนะครับต่อรองได้เลยคันนี้ มาต่อรองกับเสียได้เลยครับเดี๋ยววีระดั้มแต่งจะพามานะครับเดี๋ยวล้างรอครับ
เดี๋ยวจะล้างให้สักหน่อย
อันนี้ยังไม่ได้ล้างครับเดี๋ยวจะล้างรอนะครับ
รถเกี่ยวแต่น้ำพี่
อ่า
ทักยางได้ทักยางใหม่สองเส้น
โอ้นี่ ช่วงล่างนี่สวยครับ สวยจริงครับสวยจริง ไม่ได้พูดเล่นนะครับสวยจริงครับคันนี้
เก้าเก้า
เก้า
เก้าเก้าต่อรอง แต่ผู้ว่าเลยបានអាជីពព្រម
อ่าสนใจติดต่อมาเลยนะครับอ่าเบอร์โทรศูนย์
កៅទៅ
เก้า สามนะครับ
កៅសិប
ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับ
តែរណែងតកែ មក ជាងហើយ
วีระดั้มแต่งจัดให้นะครับ แนะนำมานะครับ
គាត់តប៉ា
อ่ะอย่าลืมติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ดี ซี เก้าห้า จี เอ็ม นะครับตัวนี้อย่าลืม สี่แสนเก้าหมื่น บาทต่อรองนะครับ
อันนี้ทางอุ้มประมาณประมาณ
อ่านี่
พันสอง
อุ้มก็ประมาณตันสองนะครับ
สิบห้าสิบหก ระดับสอบ
อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับจะได้ทันใจหน่อย
นี่เป็นเก้าสามหรือทำเลย
อ่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม